โคเนื้อเขตร้อน โดยโคเนื้อเขตร้อนจะมีความสามารถในการปรับตัวและเจริญเติบโตได้ดีในภูมิอากาศร้อนชื้นหรือร้อนแห้ง โดยโคเหล่านี้มักมีลักษณะเฉพาะที่ช่วยให้สามารถทนต่อสภาพอากาศที่รุนแรง ทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูที่พบในเขตร้อน อีกทั้งยังสามารถใช้แหล่งอาหารที่มีคุณภาพต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ โคเนื้อพันธุ์แท้ ตัวอย่างเช่น พันธุ์บราห์มัน ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย และเป็นที่นิยมในเขตร้อน เนื่องจากมีความทนทานต่อความร้อนและแมลง โคเนื้อลูกผสม เช่นโคพันธุ์บาร์โฟร์ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างโคพันธุ์บราห์มันและเฮเรฟอร์ด เป็นการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ระหว่างโคเนื้อพันธุ์แท้และโคพันธุ์อื่นๆ เพื่อให้ได้คุณลักษณะที่ดี เช่นความสามารถในการปรับตัวและคุณภาพเนื้อที่ดีขึ้น และโคพื้นเมือง เป็นโคที่มีการเลี้ยงในท้องถิ่นมาเป็นเวลานาน และปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมเขตร้อน เช่น โคพื้นเมืองไทย ซึ่งมีความทนทานต่อสภาพอากาศร้อน และสามารถหาอาหารจากธรรมชาติได้ดี ลักษณะประจำสายพันธุ์โคเนื้อเขตร้อน โคเนื้อเขตร้อนมีลักษณะเด่นที่แตกต่างจากโคในเขตหนาว โดยทั่วไปจะมีลักษณะดังนี้ 1. โครงสร้างร่างกายแข็งแรง 2. ความทนทานต่อสภาพอากาศร้อน 3. ผิวหนังที่ทนต่อแมลงและโรค และ 4. ความสามารถในการหาแหล่งอาหารที่จำกัดได้ การจัดการด้านอาหาร อาหารหลักที่ใช้ในการเลี้ยงโคเนื้อ ควรเป็นพืชและโปรตีนสูง เช่น หญ้าราชนาวี หญ้าคิวคิว หญ้าแฝก หญ้าสัตว์เศรษฐกิจ และอ้อย การจัดการน้ำ โคควรจะได้รับน้ำสะอาดและเพียงพอตลอดเวลา และควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าแหล่งน้ำมีคุณภาพดีและไม่มีการปนเปื้อนจากสิ่งต่างๆ การจัดการสุขภาพโคเบื้องต้น 1. การตรวจสุขภาพเป็นประจำ 2. การป้องกันโรคที่สำคัญ โคในเขตร้อนมีความเสี่ยงที่จะติดโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และปรสิต การป้องกันโรคจึงเป็นสิ่งสำคัญ 3. การดูแลป้องกันโรคทางเดินหายใจ โคเนื้อในเขตร้อนอาจพบเจอปัญหาจากการย่อยอาหารและระบบทางเดินอาหาร 4. การจัดการความเครียดและการป้องกัน การให้ร่มเงาและการระบายอากาศ ควรจัดให้โคมีร่มเงาและการระบายอากาศที่ดีในช่วงอากาศที่ร้อน เพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดจากความร้อน การไม่เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมบ่อย ควรหลีกเลี่ยงการย้ายโคจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งบ่อยเกินไป เพราะอาจส่งผลให้โคมีความเครียด และ 5. การรักษาโรคและการฉีดยา การรักษาโรคหากพบว่าโคป่วย ควรปรึกษาสัตวแพทย์ทันทีเพื่อให้การรักษาที่เหมาะสม เช่น การให้ยาแก้อักเสบ ยาปฏิชีวนะ หรือยาต้านโรค และการฉีดยาให้วัคซีน บทบาทของโคเนื้อในเศรษฐกิจท้องถิ่น โคเนื้อมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ประชากรส่วนใหญ่พึ่งพาการเกษตรและปศุสัตว์เป็นแหล่งรายได้หลัก สามารถเป็นแหล่งรายได้ของเกษตรกร ช่วยกระจายรายได้ในชุมชน เป็นแหล่งอาหารและโปรตีนที่สำคัญ ใช้เป็นแรงงานทางการเกษตร และการส่งออกตลาดโคเนื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศ